สวัสดีครับอาจารย์ผมนักศึกษานายธนศักดิ์ศรีทองทีมรหัส 5310062038 ครับผมวันนี้จะทำชิ้นงาน homework 9ผมก็คือชิ้นงานง่ายๆเนาะก็ทำการเปลี่ยนวัสดุและเปลี่ยนพื้นหลังครับผมก็ไปที่คำสั่งตรงนี้ครับ ก็เลือกวัสดุเนาะก็ใช้เป็น อะไรดีเอ่ย ไม่เอาเอาสีแปลกๆดีกว่าครับผมเอาเป็น rubber แล้วกันเอาเป็นยาง แล้วก็ลากมาวางนี้ครับผม สักครู่ครับ ลากมา วางแล้วก็กดคำว่า body ครับผม มันก็จะเปลี่ยนสีเป็นลักษณะสี rubber ครับถ้าอยากสีอื่นก็ได้ครับลองเป็นแก๊สดู ครับผมวัสดุของเราก็จะเปลี่ยนสีไปนะครับผมต่อมาเรามาเปลี่ยนพื้นหลังกันบ้างครับเปลี่ยนพื้นหลังก็คือไปที่คำว่า สกรีนนะครับผม แล้วก็เลือก โหมดนะเอาเป็น Studio Mode แล้วกันก็เอาเป็น โหมดนี้ ครับจากนั้นกดคำว่า Render ก็จะเรียบร้อยของเราก็จะทำการ เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับผมสีวัสดุสีชิ้นงานและสีพื้นผิวนะครับผมก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ